สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง YouTube หนุ่มน้อยสตอรี่ครับ วันนี้ไม่ได้ออกไปไหนแล้วครับวันนี้ ฝนตกแรงมากครับ ดูครับทุกคน ฝนตกแรงมากครับผม ไม่ได้ออกไปไหนเลยวันนี้ โอ้โห สุดยอดเลยครับ หนาวมาก ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ช่วงนี้ฝนตกบ่อย ดูครับดูครับฝนตกครับ ดูครับผม ฝนตกครับผม ตกแรงมากเลย ตกแป๊บเดียวนะครับตอนนี้ดูน้ำสิ โอ้โห น้ำเยอะมาก ขนาดว่ามีที่ระบายนะครับ ตกตามป่าหญ้าตามอะไร น้ำก็ยัง ขังเยอะเลย ถ้าเกิดอยู่ในเมืองโอ้โหไม่อยากจะพูด น้ำคงจะ ขึ้นถึงหน้าแข้งนั่นแหละ อู้ ฝนฟ้าร้องครับ ฟ้าร้องครับตอนนี้ ดูครับดูท้องฟ้าครับมืดเชียว มีลมหน่อยๆครับผม ใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ก็ ขอให้รักษาสุขภาพด้วยนะครับช่วงนี้ฝนตกบ่อย เป็นห่วงเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนครับ ที่นี่มุกดาหารครับผม ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืน ยันถึงตอนนี้แหละครับ ตั้งแต่เมื่อคืนประมาณ สามสี่ทุ่ม ประมาณสี่ทุ่มครับ ยันตอนนี้ยังไม่หยุดเลย คาดว่าน่าจะตกทั้งวันนะครับวันนี้ ผมก็ไม่ได้ออกไปไหนครับ ไม่ได้ออกไปถ่ายคลิปข้างนอกเลยเดี๋ยวนี้ ติด ติดน้องฝนครับ เดี๋ยวนี้ติดน้องฝน น้องฝนมาทุกวันเลยครับ ต่อไปไหนก็ลำบากครับ ดูครับดูครับฝนตกครับ ช่วงนี้ติดน้องฝนเลยไม่ได้ออกไปไหน ก็ไม่มี คลิปอะไร ดูมากมายครับผม อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อ มันออกไปถ่ายคลิปข้างนอกให้ดูก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ